เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า หากคนที่เราคบอยู่มีแฟนอยู่แล้ว แต่เรามารู้ทีหลัง สรุปว่าเราเป็นกิ๊กโดยไม่รู้ตัว อย่างนี้จะถือว่าผิดศีลข้อสามไหมครับ คุณโยม เมื่อเราไม่รู้เราก็ไม่มีเจตนา เมื่อไม่มีเจตนาก็ถือว่าไม่ได้ผิดศีลข้อสาม เพราะศีลทุกข้อต้องประกอบด้วยเจตนาด้วยถึงจะผิด แต่ว่าให้คิดอย่างนี้นะ อย่าไปเศร้าโศกเสียใจเลย ให้คิดว่าโชคดี รู้ก่อนที่จะครองคู่กันจริงๆ ถ้าเกิดมารู้ทีหลังแล้วแล้วก็แย่เลยเนี่ย เพราะนี่แสดงว่าแฟนของเราเนี่ย เขาเป็นคนที่หลายใจ ถ้าอย่างนี้แล้วแล้วก็ระยะยาวอยู่ด้วยกันเนี่ย มีปัญหาครอบครัวแน่ๆเลย เราเองถอยห่างออกมาดีกว่า อย่าไปนึกเสียใจว่าเสียศักดิ์ศรีทำไมเขาถึงไปชอบคนอื่นด้วยนะไม่ชอบเราคนเดียว อย่าไปคิดฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อย คิดแต่เพียงในแง่ที่ดีว่าโชคดีที่รู้ก่อน ถอยออกมาแล้วก็สบายใจ เดี๋ยวคนดีๆก็จะมาหาเรา ขอให้เราเองทำตัวให้ดี เป็นคนที่ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ ประกอบสัมมาอาชีวะ ตั้งอกตั้งใจขยันขันแข็งทำงาน ไม่ยุ่งอบายมุข เป็นหลักครอบครัวได้เนี่ย เราจะเป็นที่พึ่ง แล้วจะมีคนดีเข้ามาหา เจริญพร